เรื่องนั้นแหละครับวันนี้ทำอย่างไรพี่น้องเราโคราชจะดีขึ้นทำอย่างไรพี่น้องประเทศเรารักประชาธิปัตย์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  ช่วยกันกินโปรตีนเยอะๆนะครับกินข้าวน้อยๆ ครับวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ผมรุ่งโรจน์วรชภูผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์เขตสองนครราชสีมาวันนี้ได้พาพลัง Power Ranger มากระตุ้นพี่น้องในเขตโคราชเขตสองให้มาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเราเชื่อว่าการเมืองรุ่นนี้น่ะจะทำให้เขาใกล้ชิดกับพี่น้องเราและให้พี่น้องเราออกมาใช้เสียงใช้สิทธิ์ที่ เรานอนหลับทับสิทธิ์มานานเราให้โอกาสทุนเทามานานวันนี้เราต้องการที่สกัดกั้นทุนเทา เราจะขยี้ทุนเทาเราจะ ปัดเป่าสแกมเมอร์ออกไปเพื่อให้ลูกหลานในอนาคตของพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำการเมืองที่สะอาดทำการเมืองที่ขาวบริสุทธิ์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ